Uh huh. น่ากินมากเลยแบบนี้เลยช่ำๆเลยค่ะบดให้ละเอียดปนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะพบกับครัวอร่อยใบยเจ๊าปานอีกแล้วนะคะวันนี้เจ๊าปานชวนท u, นําบิงซูนมสดจากนมโรงเรียนนม UST นมกล่อง ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆโรยด้วยมะม่วงหิม,มะพันต์แล้วก็เม็ดอัลมอนด์เอาไปบดนะคะหน้าตาดีแบบนี้น่าทานด้วยค่ะขั้นตอนไม่ยากเดี๋ยวมาดูกันค่ะเราจะเอานม UST นมโรงเรียนนมกล่องนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้มาสี่กล่องค่ะตัดมุมใดมุมหนึ่งของนมนะคะตัดกล่องเลยหาถุงอะไรก็ได้นะคะจะเป็นถุงแกงหรือถุงซิปแบบนี้ก็ได้ค่ะ เทนมใส่ลงไปเลยปิดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะถ้าเป็นถุงใส่แกงก็มัดหนังยางปิดให้แน่นเลยค่ะจะเอาถุงนมเนี่ยไปแช่ช่องฟิตให้แข็งเลยนะคะระหว่างแช่แข็งนมในช่องฟิตนะคะเราจะเตรียม มีเม็ดอัลมอนด์แล้วก็มะม่วงหิมพานนะคะเอามาสำหรับโรยด้านบนของบิงซูนะคะนำมาบดหรือเอาไปตำก็ได้นะคะหรือเอาไปบดเครื่องก็ได้เจแปนมีเครื่องทุนแรงก็จะใช้อันนี้ไปก่อนนะคะบดให้ละเอียดปนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆตามด้วยถั่วอัลมอนด์เลยค่ะ ตัวอัลมอนด์ก็บดละเอียดแล้วนะคะแบบนี้เช่นกันสีจะเข้มกว่ามะม่วงหิมะพันหน่อยค่ะตัวท็อปปิ้งก็เรียบร้อยแล้วนะคะอัลมอนด์กับมะม่วงหิมพานแบบปนนมที่เราแช่ในช่องฟิตก็แข็งเป็นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆหาอะไรแข็งๆมาทุบให้นมเขาแตกปนนะคะนมก็แตกเป็นผงแล้วนะคะเพื่อนๆ จะให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะเราก็เอามาใส่ตัวชามที่เราจะทําเลยนะคะก็ทําให้เป็นสูงๆเลยค่ะค่อยๆจัดนะคะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเจแปนไม่ได้จัดสวยมากนะคะพอดีทําทานเองแล้วก็วันนี้ร้อนด้วยค่ะกลัวมันละลาย เราก็จะโรยด้วยมะม่วงหิม,มาพานนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยเยอะๆโรยเลยค่ะน่ากินมากอยากให้เพื่อนๆดูค่ะแบบนี้เลยต่อด้วยถั่วอัลมอนด์นะคะใส่ไปเลยเยอะๆน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆเราก็จะ ใส่น้ำผึ้งนะคะเพิ่มความหวานแบบนี้เลยช่ำๆเลยค่ะน้ำผึ้งเขาก็ช่วยให้หวานขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นนมจืดเพื่อนๆจะใช้นมหวานก็ได้นะคะหรือนมรสชอ็อกโกแลตสตอรอเบอรี่ก็ได้หน้าทานแบบนี้เจ๊ปันขอชิมหน่อยนะคะอื้อน่ากินมากเลยต้องขอชิมค่ะ อ uh huh. อร่อยมากเป็นหวานเย็ยนที่ทําง่ายมากอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆเ,เจ๊ปันขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆลองทําดูนะคะทําง่ายสุดๆขั้นตอนง่ายๆด้วยฝากติดตามครัวอร่อยใบยเจ๊ปันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ